ทำดีทีละเล็กทีละน้อยฝึกทำดีต้องฝึกนะคมใจทำดีคมใจเว้นชั่วความชั่วไม่ได้จะชอบใจอยากทำแต่ก็คมใจไม่เอาไว้มันไม่ดีคมใจกระทำสิ่งที่มันดีนานๆเข้าชินไม่ต้องคมไม่ต้องคมอีกแล้วถ้าไม่ดีฉันไม่ทำชั่วไม่ก้มหัวให้กับมันเลยตรงนี้เรียกว่าถึงที่ตั้งมั่นแล้วที่ตัดโตตั้งมัน่น ไม่ถูกครอบงำด้วยสภาพแวดล้อมและบุคคลใกล้ชิดเหมือนเครือเขาหอ่อเหมือนเถาบอละเพชรไม่ยอมเปลี่ยนรถขมไปกับสิ่งใดคนที่เข้าถึงทำสี่ประการนี้แล้วท่านจึงบอกว่าอาธิยติสารมิเทวะอัตโนถือเอาประโยชน์แห่งตนในชีวิตนี้ในชาตินี้ในโลกนี้ได้โดยแท้จากชีวิตนี้จากชาตินี้ต่อไป